โอ้ บ่ายโมง 30 กว่านาที ของวันจันทร์ วันจันทร์ที่ 24 พฤศจิกายน 2568 เนาะ โอ้ บรรยากาศลมนะ พามาเบิ่งสวนกล้วย สวนแห่งที่สองเนาะ หลังจากที่พามาเบิ่งสวนกล้วยแห่งหนึ่งแล้ว คลิปก่อน ก็อยู่คนละโซนเด้ อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่ง อีกโซนหนึ่ง ก็ติดถนน ตรงนี้ยังบ่ทันได้พามาเบิ่งอยู่ หน้าบ้านก็มีบ้านของโยม มันจะมีบ้านอยู่สองหลังพุ้นละทางเข้า แต่ว่าโซนนี้จะเป็นข่า ปลูกข่า พืช พามาเบิ่งเกษตรพืชสวนครัว ปลูกข่า ดินใหม่เนาะ การรักษาหน้าดินใหม่นะ การรักษาหน้าดินใหม่ เฮาสิปลูกหยังก็ได้ ปลูกพืชอ่อนๆ ก่อนเนาะ รักษาหน้าดินใหม่ รักษาหน้าดิน เฮาถมหน้าดินใหม่ ถมไปถมมาพุ้นละ ห้องน้ำมันอยู่ข้างล่างพุ้นเด้บัดนี้ <laughs> โอ้ย มาเบิ่งทุ่งนา เบิ่งทุ่งนา โอ้ อลังการครับ ถนนที่ออกไปพุ้นจะเป็นไปพระธาตุพนม 40 กว่าโลนะ จากนี้ไปนะ จากนี้ไป อากาศอำนวย จากนี้ไป 40 กว่าโล แล้วก็เส้นทางนี้ก็เส้นทางลัดออกไปได้หลายทางเนาะ เส้นทางนี้ โยมเพิ่นก็ปลูกคือกัน โยมเพิ่นก็ปลูกคือกัน มะละกอเนาะ นาเพิ่นก็เกี่ยวเรียบร้อยแล้วเด้ทางพุ้น มื้อนี้พามาเบิ่งหลายอย่าง โซนของโยมทางพุ้น ทางนี้ทางวัดเป็นกำแพง กำแพง ก็ปลูกรักษาหน้าดินไป นี่ล่ะการดูแลรักษาหน้าดินเนาะ เพราะว่าก็สร้างได้โดนแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่งเอาดินมาลงซื่อๆ วัดก็สร้างมาโดนแล้ว แต่ว่าเอาดินมาลงซื่อๆ เพิ่นก็มีกล้วย เรื่องศาสนาโลด โดนบ่โดนก็เบิ่งโลดข้างล่างห้องน้ำเก่า ห้องน้ำตะกี้เป็นจั่งใดเนาะ สูงส่ำใดเพิ่นถมดินใหม่ ถ้าวัดที่สร้างใหม่เนาะ ห้องน้ำจะอยู่ข้างบนนะ ก็จะรู้เลยว่าวัดสร้างใหม่ นี่สร้างมาโดนแล้ว เพิ่งเอาดินมาลง สวนกล้วย แล้วจากสวนกล้วยแล้วจะเป็นอะไร ก่อนที่เข้าสวนกล้วย เพิ่นก็ต้องปลูกเด้ ก็ต้องปลูกต้นไม้ ดอกไม้ ดอกไม้ยาวไปพุ้น ตลอดทางเลยดอกไม้ อันนี้ก็ดินมาลงใหม่ ดินมาลงใหม่ที่เห็นคลิป เคลียร์ดินอยู่นั่นล่ะ มื้อนี้มารดน้ำต้นไม้ก็เลยพามาชม คลิปนี้มาเอาสายยางไปรดน้ำต้นไม้ เนี่ยห้องน้ำเพิ่น ตอนนี้มันเป็นความสรุปนี่เป็นห้องน้ำเก่านะ เป็นห้องน้ำเก่าที่เพิ่นเฮ็ดไว้แต่โดนแล้ว แต่ดินใหม่มาบัดมันก็ต้องสูงแม่นบ่ล่ะ แต่กี้มันก็ ห่วย เพียงกันนั่นแหล้ว เดี๋ยวนี้มันก็เลยเป็นสโลป ก็เลยทำที่กั้นน้ำไว้ พากันมาเฮ็ดไว้แล้ว พากันมาเฮ็ดไว้แล้ว แต่ว่าก็บ่แม่นมีเฉพาะตรงนี้เด้ห้องน้ำ หม่องอื่นเฮ็ดไว้สำรองไว้เรียบร้อยแล้ว ทางพู้นแม่นโซนต้นไม้ ต้นไม้ที่สวยกัน แล้วขึ้นไปนี่ก็จะเป็นมันแจว ต้นมะขามก็มีทางพู้น เป็นสวนกล้วยคือกัน ค่อยมาเอาสายยางเนาะ มื้อนี้พามาชม พามาชม พามาชม ทางช่องก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันเนาะ พามาชมกล้วย ต้นกล้วย ว่าง่ายๆ เป็นมะละกอ แล้วก็เป็นมันแจว มันแจว มันเทศ มันแจวนี่ เต็มไปละมัน มาเบิ่งมัน พามาเบิ่งมัน พามาเบิ่งมันเนาะ ข้างล่างจะเป็นมัน ข้างบนเป็นสวนกล้วย นี่แหละ ภายในวัดเนาะ ภายในวัดแจ้งแสงอุดม ข้างในพุ้นมีอีกเด้ ข้างใน ไปเบิ่งข้างในอีกเนาะ ยังบ่ทันได้สุดเด้ ข้างใน พามาเบิ่งกล้วย สวนผสม สวนผสมเนาะ แล้วนี่ปลูกมันแจว ข้างๆ มันจะเป็นไม้ไผ่อ้อมเขตแดน ถนนติดถนน ที่มันเป็นไม้ไผ่ พามาเบิ่ง นี่เป็นโซนที่สามที่พามาเบิ่งเนาะ พามาเบิ่งแกนกว้าง ที่กว้างแต่รักษาหน้าดินไว้เนาะ ข้างล่างเป็นกำแพงวัด ยาว กำแพงวัด แผงวัดอยู่ ถนนทุ่งนาไป ภายในวัดเพิ่นจะปลูกห้องน้ำอยู่นู่น ห้องน้ำ ห้องน้ำวัดก็อยู่ข้างหน้านู่น ลมพัดดีขนาดเลย เอาเบิ่งสวนกล้วยเนาะ คือใบมันก็ได้ประโยชน์หลายเด้ เป็นพวกใบ ประโยชน์จากใบจากต้น แม่นเบิดนะ ประโยชน์จากกล้วย สวนธรรม สวนพระธรรม อ่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งไว้แค่นี้ก่อน มื้อนี้ คลิปหน้า เดี๋ยว คลิปหน้า เดี๋ยวเบิ่งเจ้าของได้แหม คลิปหน้าก็เจอกันใหม่เนาะ ก็พามาดู แล้วก็นี่ กล้วยยังไม่สุกเลยเนาะ จะพามาดูใหม่ ยังเหลืออีกโซน มาดูโซนที่ 3 แล้ว ก็ขอให้ทุกท่านจะมีความสุขทุกท่านเทอญ เจริญพร